ขอวกกลับไปพูดถึงประเภทและระดับของนิพพาน ในแง่อื่นๆต่อไป ขั้นตอนหรือระดับแห่งการเข้าถึงนิพพาน ฌานสมาบัติทั้งหลาย นอกจากจะเป็นพื้นฐานที่ดีในการปฏิบัติเพื่อบรรลุนิพพานแล้ว บางครั้งท่านยังเรียกเป็นนิพพานโดยปริยาย คือโดยอ้อม หรือโดยความหมายบางแง่บางด้านอีกด้วย เช่น มีพุทธพจน์ตรัสเรียกฌานสี่อรูปฌานสี่และสัญญาเวทยิตนิโรธ ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านิโรธสมาบัติ ที่รวมเรียกว่าอนุปุพพวิหารเก้า ทำเครื่องอยู่ที่ประณีตต่อกันขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นตามลำดับ พระองค์ตรัสเรียกแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเป็นตทังคนิพพาน นิพพานด้วยธรรมคู่ปรับหรือนิพพานชั่วคราวบ้าง ทิฏฐธรรมนิพพานนิพพานเห็นทันตาบ้าง สันทิฏฐิกะนิพพาน นิพพานที่ผู้บรรลุจะเห็นได้เองบ้าง เช่นข้อความในบาลีว่า ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าถึงปฐมฌาน แม้เท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ตรัสเรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมนิพพานโดยปริยาย คือโดยอ้อมหรือแง่หนึ่ง ภิกษุก้าวล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง เข้าถึงสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ เพราะเห็นด้วยปัญญา อาสวะทั้งหลายของเธอก็หมดสิ้นไป แม้นถึงเท่านี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเรียกว่าเป็นทิฏฐธรรมนิพพาน โดยนิปริยายคือโดยตรง ผู้ที่กำลังเจริญวิปัสสนา มองเห็นขันธ์ห้าไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีอันจะต้องผันแปรไปเป็นธรรมดา ละความโศกเศร้าเป็นต้นเสียได้ หมดความร่านรนกระวนกระวาย อยู่เป็นสุข ท่านก็เรียกว่าเป็นผู้ตทังคนิพพานนิพพานด้วยธรรมคู่ปรับหรือนิพพานชั่วคราว อรรถกถาว่า เป็นการเจริญวิปัสสนากิเลสดับไปด้วยองค์ธรรมคู่ปรับคือวิปัสสนา มีพุทธพจน์น่าสนใจแห่งหนึ่ง ตรัสว่า คนที่ถูกราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมคิดในทางที่จะทำตนเองให้ลำบากเดือดร้อนบ้าง ทำคนอื่นให้ลำบากเดือดร้อนบ้าง ทำทั้งตนเองและผู้อื่นให้ลำบากเดือดร้อนทั้งสองฝ่ายบ้าง ย่อมเสวยทุกโทมนัสทางใจบ้าง ครั้นเขาละราคะโทสะโมหะได้แล้ว เขาก็ไม่คิดในทางที่จะทำตนเองหรือทำผู้อื่นหรือทำทั้งสองฝ่ายให้ลำบากเดือดร้อนไม่ต้องเสวยทุกโทมนัสทางใจอย่างนี้แหละเป็นสันทิฏฐิกะนิพพาน เมื่อใดบุคคลผู้นี้เสวยภาวะปลอดราคะสิ้นเชิง ภาวะปลอดโทสะสิ้นเชิงภาวะปลอดโมหะสิ้นเชิง อย่างนี้แล คือนิพพานที่เป็นสันทิฏฐิกะ ซึ่งผู้บรรลุเห็นได้เอง อากาลิกะ ไม่ขึ้นกับกาล เอหิปัสสิกะ เชิญให้มาพิสูจน์ดูได้ โอปนยิกะ ควรน้อมเข้ามาไว้ในใจ ปัจจตังเวทิตพังวินยูหิ ซึ่งวิญญูชนพึงทราบจำเพาะตน คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค แบ่งนิโรธซึ่งเป็นไวยพจน์สำคัญของนิพพานออกเป็นห้าอย่างหรือห้าระดับ คือหนึ่ง วิคัมปนนิโรธ ได้แก่การที่ผู้เจริญปฐมฌานดับนิวรณ์ได้ด้วยการข่มไว้ สมาบัติทั้งแปดคือรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่เป็นวิคัมปนนิโรธทั้งหมดเพราะนับแต่เข้าถึงปฐมฌานแล้วเป็นต้นไป อกุศลธรรมทั้งหลายมีนิวรณ์เป็นต้นย่อมถูกข่มให้ระงับดับไปเอง แต่ก็ดับชั่วเวลาที่อยู่ในฌานสมาบัติเท่านั้น พูดอย่างง่ายว่าข่มธรรมที่เป็นข้าศึกคือกิเลสต่างๆเช่นนิวรณ์เป็นต้นได้ด้วยโลกิยสมาธิ เป็นการดับกิเลสแบบเอาหินทับหญ้า นิโรธอย่างที่สองตทังคนิโรธ ได้แก่การที่ผู้เจริญสมาธิถึงขั้นจำแรกทำลายกิเลส ดับความเห็นผิดต่างๆลงได้ด้วยธรรมที่เป็นคู่ปรับกันหมายถึงการดับกิเลสในขั้นวิปัสสนา คือใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะของสิ่งทั้งหลาย เช่นพิจารณาความไม่เที่ยงเป็นต้น พิจารณาเห็นแง่ใด ก็เกิดญาณขึ้น กำจัดความเห็นหรือความยึดถือในทางตรงข้ามที่ขัดต่อสัจธรรมในแง่นั้นๆลงได้ เช่น กำหนดเห็นตัวตนเราเขา เป็นเพียงนามรูปก็ดับสักกายทิฏฐิได้ พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ก็ดับนิจจสัญญาได้ พิจารณาเห็นทุกข์ก็ดับสุขสัญญาได้ พิจารณาเห็นอนัตตา ก็ดับอัตตสัญญาได้เป็นต้น เป็นการดับกิเลสแบบจุดดวงไฟดับความมืด แต่ก็ยังเป็นการดับชั่วคราว เหมือนว่าพอไฟดับก็มืดอีก นิโรธอย่างที่สาม สมุจเฉทนิโรธ ได้แก่การที่ผู้เจริญโลกุตตรมรรค ซึ่งให้ถึงความสิ้นกิเลสดับกิเลสลงได้ด้วยการตัดขาด หมายถึงอริยมรรคทั้งสี่คือโสดาปัตติมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคและอรหัตตมรรค ซึ่งดับกิเลสเช่นสังโยชน์ทั้งหลายได้อย่างเด็ดขาด ไม่กลับงอกงามขึ้นมาได้อีก เหมือนต้นไม้ถูกสายฟ้าฟาด หรือขุดรากถอนโคนทิ้ง นิโรธอย่างที่สี่ ปฏิปัสสัทธินิโรธ ได้แก่การดับกิเลสในขณะแห่งผล โดยเป็นภาวะที่กิเลสราบคาบไปแล้ว หมายถึงอริยผลทั้งสี่ คือโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตผล ซึ่งเป็นภาวะสงบเรียบซึ้งสนิท เพราะกิเลสได้ถูกมรรคตัดขาดระงับดับสิ้นไปแล้ว นิโรธอย่างที่ห้า นิสสรณนิโรธ ได้แก่การดับกิเลสที่เป็นภาวะพ้นออกไปแล้วจากกิเลส ดำรงอยู่ต่างหาก ห่างไกลจากกิเลส ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสเลย นิโรธข้อนี้แหละ คือนิพพาน หรือที่เรียกว่าอมตะธาตุ ซึ่งเป็นภาวะที่ปลอดโปร่ง เป็นอิสระ ในนิโรธห้าข้อนี้ สองข้อแรก คือวิคัมพนนิโรธและตทังคนิโรธ เป็นขั้นโลกี ส่วนสามข้อท้ายเป็นโลกุตระ สี่ข้อแรก เรียกว่าเป็นนิพพานได้โดยปริยาย คือโดยอ้อมหรือในบางแง่บางด้าน ส่วนข้อสุดท้ายคือนิสรณนิโรธ จึงจะเป็นนิพพานโดยนิปริยาย คือเป็นนิพพานแท้โดยตรงเต็มตามความหมาย นอกจากนิโรธแล้ว คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรค ยังแบ่งปหานะ วิเวก วิราคะ และโวสักคะเป็นอย่างละห้าข้อ เช่นเดียวกับนิโรธห้านี้ มีข้อย่อยและความหมายตรงกันทั้งหมด โวสักคะแปลว่าการปล่อยวาง ส่วนคัมภีร์รุ่นอรรถกถา นิยมแบ่งวิมุตติเป็นห้าข้อ มีข้อย่อยและความหมายของแต่ละข้อตรงกันกับนิโรธห้าที่กล่าวมาแล้วเช่นเดียวกัน ขั้นตอนหรือระดับแห่งการเข้าถึงนิพพาน อย่างที่รู้จักกันทั่วไป ก็คือ การแบ่งแบบมรรคผล หรือมรรคสี่ผลสี่ ได้แก่ โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค และอรหัตผล อย่างไรก็ดี การแบ่งแบบนี้มักพูดถึงโดยสัมพันธ์กับบุคคลผู้บรรลุ จึงจะยกไปกล่าวในตอนต่อไป ว่าด้วยประเภท และระดับแห่งผู้เข้าถึงนิพพาน ส่วนในที่นี้ขอย้ำไว้เพียงว่า มรรคผลนั้นไม่ใช่นิพพาน แต่เป็นเพียงขั้นตอนหรือระดับแห่งการเข้าถึงนิพพาน นอกจากนี้มีข้อควรทราบพิเศษอีกอย่างหนึ่งว่า มรรคข้อแรกคือโสดาปัตติมรรค มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทัศนะ แปลว่าการเห็น เพราะเป็นการเห็นนิพพานครั้งแรก ส่วนมรรคเบื้องสูงอีกสามคือสกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค มีชื่อเรียกรวมกันอีกอย่างหนึ่งว่า ภาวนา แปลว่าการเจริญ เพราะเป็นการเจริญในธรรมที่โสดาปัตติมรรคเห็นไว้แล้วนั่นเอง